อินเดียนำร่องระบบชำระเงิน BRICS ท้าชน SWIFT เบรกอิทธิพลจีนค่ะ ช่วงนี้มีข่าวอินเดียเยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้อินเดียกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้เขียนกติกาใหม่ของระบบการเงินโลก เมื่อผลักดันโครงสร้างชำระเงินดิจิทัลของกลุ่ม BRICS ที่ตั้งเป้าท้าทายอำนาจของ SWIFT และลดการครอบงำของดอลลาร์สหรัฐอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดเชิงสัญลักษณ์แต่คือการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินชุดใหม่ ที่อาจจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจเศรษฐกิจโลกในระยะยาวค่ะ อินเดียเลือกแนวทางที่เฉียบคมกว่าแนวคิดสกุลเงินร่วม ซึ่งเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องเงินเฟ้อและก็ความเสี่ยงด้านอิทธิพลของจีน โดยหันไปสร้างระบบที่เชื่อมโยงสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC ของแต่ละประเทศเข้าด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ e-rupee e-หยวน ไปจนถึง e-ruble ผ่านเครือข่ายชำระเงินเดียวที่ทำให้การค้าระหว่างประเทศสมาชิกเกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องผ่านดอลลาร์หรือว่าธนาคารตัวกลางของตะวันตกค่ะ หัวใจของระบบนี้ก็คืออธิปไตยทางการเงิน แต่ละประเทศยังคงควบคุมสกุลเงินของตนเองเต็มรูปแบบ ขณะเดียวกันค่ะก็สามารถทำธุรกรรมข้ามพรมแดนได้รวดเร็ว โปร่งใส และต้นทุนต่ำกว่าเดิมอย่างมาก การออกแบบนี้สะท้อนแนวคิดที่อินเดียผลักดันมาโดยตลอดค่ะ คือไม่ใช่การรวมศูนย์แต่คือการทำให้ระบบต่างๆ นั้นคุยกันได้ เหมือนที่ UPI เคยพลิกโฉมการชำระเงินภายในประเทศมาแล้วค่ะ ในอีกด้านหนึ่งค่ะจีนก็มีโครงการ mBridge ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม CBDC ข้ามพรมแดนที่พัฒนาไปไกลกว่าใคร แต่หลายประเทศใน BRICS กังวลว่าหากใช้ mBridge เป็นแกนกลาง อิทธิพลของจีนก็จะสูงเกินไป ระบบใหม่ของ BRICS จึงถูกออกแบบให้เชื่อมต่อได้กับโครงสร้างอย่าง mBridge แต่ไม่ยอมให้จีนเป็นศูนย์กลางของระบบทั้งหมดค่ะ อินเดียต้องการระบบที่เป็นกลาง กระจายศูนย์ และให้ทุกประเทศนั้นมีน้ำหนักเท่าเทียมกันค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และปอมขอฝากหนังสือที่ปอมแปลเป็นเล่มแรกในชีวิตเลยค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์สุดยอดอภิมหาเศรษฐีสมองเพชร เล่มนี้ไม่ใช่หนังสือสอนเทคนิคการลงทุนนะคะ แต่เป็นหนังสือที่พาเราเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในสมองของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่เขาเรียกว่า Money Mind กรอบความคิดที่ทำให้เขาตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีตลอดชีวิต และเป็นวิธีคิดที่ใช้ได้ทั้งเรื่องการลงทุน และเรื่องชีวิตค่ะ สามารถพรีออเดอร์ผ่านแอปส้ม แอปม่วง หรือว่าทางเว็บไซต์ C1 ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมช่องแดงปอมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกออเดอร์ที่เข้ามาด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ปอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ